สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บพาพี่พาน้องมากิน คั่วปลาไหลนี่คือเครื่องตำแล้วเพื่อคั่วปลาไหลเด้อ นี่คือปลาไหล สดที่สับแล้ว แล้วก็นี่คือผักพี่น้อง ผักใส่คั่วปลาไหล ในเมื่อเราตำเครื่องแล้วเราก็เอาเครื่อง ตำนะมาใส่ปลาไหลสด นี่เราก็เอาขึ้น เตาแล้วก็ ให้ให้ให้มันเปื่อยครับพี่น้องนี่ก็คือรอแค่ ผักที่ใส่มันเปื่อยนี่พอมันเปื่อยแล้วสิเป็นแบบนี้ร้อนร้อนแล้วก็เตรียมปรุงมากินครับพี่น้อง
บ่รับภาระมันก็บ่ต้องไป
อืม
อืม
เราถ้าไปขึ้นเดี๋ยวอีไป
สิไปเฮ็ดหยังไปไกลสิไปคืนเดียวจังได๋มันสิคุ้ม
เอาสิไปรู้จักเนี่ยนะ
ไปขี่รถไปกับมือนึงแล้ว
ก็แล้วแต่แล้ว แล้วแต่ผู้ที่
เออ
เออ
พาไปแล้วแต่ผู้ที่พากลับ
ไปคืนเดียวมันสิคุ้มติเค แม่นบ่ซั่นน่ะ
อืม
แม่
ไปไกลๆไปคืนเดียวมันจะคุ้ม
แต่แต่ขี่รถกับมือเดียวแล้วไปนี่ไป
อืม
เออแม่นมันข้อกี่บอกนี่
นอนอีก ยามเช้าก็มาอีกก็ซ้ำไปซ้ำมันนึง
อืม
เพิ่นสิไปหยังไปนอนเว้ย
ไปกลับก็สองมื้อหรอก
เราเลยบอกว่า
ขี่รถไป
อืม
ข่อยข่อยโทษสองเที่ยข่อยบ่มีปัญหา
อืม
ให้แม่ยายแพนตกลงมาเลยว่าซั่น
หาไปหันให้ แต่ไม่เนี่ยน้องไม่น้องก็โทรหาตัก ตักก็ โทรหาน้องน้องว่างบ่
วันวันวันเสาร์
อีน้องบัวว่างบ่เนี่ย
วันเสาร์วันอาทิตย์ที่น้องโบนมาหาใหญ่เพิ่นซุมื้อ
อืมกัน มันก็สิจัดสรรให้ลงโตกันเนาะเว้ากันหลายมื้อน่ะ
แม่น
เออ
เขาถึงโทรบอกเขาด้วยนะ
อืม อืม
ถ้า อันนี้บ่แม่นเด้อตามหลักการ
ถ้าเจ้าอั่น ถาม
ถ้า
กันได้
ถ้าคุยกันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เออคือวันนั้นใดอะเอื้อยสิไปลางานนำ
อืมที่ว่าเนี่ย
อยู่กับพี่น้องสองมื้อนี่นะ
เออ
ดังก็ได้รายงานลงหน้ามัน
เออคัน
เขาสิไปฮอดไส
นำ
คันเล่นบัก
อืม
เมื่อที่ไปนี่แล้วลางานเมื่อที่จ่อๆไปเดี๋ยวแล้วสิลาไปก่อน
แม่น
ตามมาอีกไหมยาย
โอ้มันลืมบอกบอกมาเอา
เอา หนูมา
เกมมันจะไปได้บ่มันบ่ไป
ครับก็รู้กันเนาะ
เนี่ย
อืม
คำตอบกัน
มีภาระก็บ่ไป
บ่แม่ก็สิได้ไล่ให้มันถือกันตัวเนาะคนนั่งรถแหม
อืมอืม
อืม
นั่งอยู่นั่งรถน้ำเมียเพี้ยนแล้ว
จะคิดเป็นกี่ขี่ก็สองขึ้นได้แล้วว่าง่ายเลย
สองคืนนั่นล่ะนอนเบิ่งเสียไปเฮ็ด
นอนสองขึ้นละตัวไปน้ำมันเศร้านี่ก็นอนอีกขึ้นหนึ่ง
นั่นล่ะ ว่าจังซั่นล่ะ
ไปสามโมงไปเลย
แต่มันแต่มันเหลือจงไว้พระเยโชค ห้อยพระเยโชคนะยาย
เราบ่กินติ
ห้อย พระเยโชคว่ากินบ่ได้แล้วกินบ่
แต่ว่า
มันเหลือได้จะตามมาหลายตามอีกบ่แม่นเด้อ
อืม อืม
บ่
พอแล้วพอแต่ว่า
ข่อยบ่
อืม
ข่อยบ่แม่นว่าเด้ซุมนี่กินข้ามนึงก็สิไปอันงาน
พอดีนะ
ก็พอดีล่ะ
มันมี กรณีหนึ่งเฮาก็บ่ได้เอารถไปหลายคันก็
เอากัน
ข่อยสิได้เคลียร์แม่ยายนี่
มีมีรถนอกจากรถอันลุงสวนแล้วมันก็มี
ซื้ออืม
ข่อยสิได้เคลียร์แม่ยายนี่
รถไอพรอยู่
อืมอย่างนี้นี่มา
ข่อยสิไปโทรไปบอกเขา นั่นเด้ความหมาย
ดูแลนี่หา
มันก็มีรถไอพรอยู่คันคันอาจคนหลายๆคนอยู่คันยาวแล้ว
ไป ข่อย บ่แม่นมันเอาเสียวรถเล่านี่ล่ะ
นี่ฉันเรา
ลุงพรมาซื้อเพื่อ
เอาดอกรถลูกชายเรา
โทรศัพท์ไปอยู่ไปใส่บะ
เห็นบ่อัน หัวอยู่น้องไอ้นี่ว่าถ้าแม่ไปเที่ยวเป็นหยังคือบ่มาเอารถตู้
อืม
ผมมีให้ว่า
ผู้ใด
หัวใหญ่
อีติ๊กก็บ่ทันไปยักเที่ย
คือมันไปบ่
อืม
ไปหาตัก
เอ้าโทรศัพท์ไปใส่
มันวางอยู่ลงไปมันบ่
ไปหาตังบ่ทันไปยักเที่ย
บอกแล้วไว้แล้วก็ได้ที่เราไปเฮ็ดเฮ็ดจริงอ่ะ ระหว่างระหว่าง
มันบ่รู้จักอย่างจังรถเขาอยู่น้องไหว รถเขาอยู่น้อง
ก็ปี้โทรศัพท์แม่นอยู่นี่ติ
แม่แม่ครับนี่พอเข้า
อุ้ ย
นี่เพียงแต่ว่า
โทษเลยโทษ
โทรมากูก็บ่ได้
เอาพากันไปเที่ยวไปหยังคือบ่เอา
ผมก็จะจับโทรศัพท์มาเฮ็ด
เอารถตู้ไปรถ
ใส่ของพ่อเด้
ซื่อ น้องพ่อ
ตู้ของข่อยว่างนี่ครับ
ของพ่อโทษ
ปฏิโตบอกแม่ยีนี่มาเอาในกิน
ไปต่อยก็โทษตาม มาตีก็จะไปนำ
น้องไปก็ไปไปคณะพี่น้อง
แต่เขา ได้เมื่อที่ไปเยี่ยน
แม่นสิไปคณะนั่น
บอกเฮ็ดที่เลย เพื่อจะได้เคลียร์ลูกไว้ก็ได้ให้ลูกเอาหลานตัวแล้วก็สิไปตัวเลยตัวเฮ็ดจริง
ว้ายนี่เพื่อนก็ไปน้ำกัน มากันน้องใบก็ไปน้ำกันแล้ว
บ่ บ่ไปก็ได้แล้วแต่เราเลยไป
อีตีมันมากันไปมันบ่ได้อยู่มันบ่ได้เลยมีดอกอีตีมันบ่ได้เที่ยวมันมาสิกันเอาร้านไปนำมีดอกอีตีมันบ่ได้เที่ยวมันมาสิกันเอาร้านไปนำ
มีเหรอ อืม อืม
อืมโอ้ยเขาอยากหลาน
อันนั้นน้องใบไปน้ำมัน
มันเล่นพูดหน้าพูดหลัง
บ่ได้หรอกมันได้แนมทุกสายตาละ
แต่ว่ามีใบมันไว้เลย
เออ
ว้าย
พูดหน้าพูดหลัง
มันมาอยู่ซื่อ
อืมย่างไปแล้วไปไหน
กินบ่อย
ยังขี่รถ
มันไปกินมาไว้เหรอ
ไป นะ กินไป
มันกินอิ่มไว้เหรออยากให้เขากินไร
ยายมาเอาเอาปลาไหลไปใส่ตรงไป
เราก็ต้องมีแนวอิ่มแนวหยังมากกว่าแล้วจัง
อืม